สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดียามเช้าๆจากฝั่งอังกฤษจ้ะ วันนี้จะทำเมนูให้คุณสามีหนูเด็กคุณสามีด้วยวันนี้เรียกเพราะเนาะคุณสามี ให้ผัว <laughs> ให้ผัววันนี้เพื่อนๆทำหมูผัดขิงจ้ะเขาอยากกินนะถ้าบ้านนี้ถ้าผัวอยากกินก็ทำให้กินจ้ะอยากกินอะไรเมียทำให้กินจ้ะนะไม่ ไม่ได้บอกว่าจะห้ามอะไรทั้งนั้นบ้านจอยอยากกินก็กินนะใส่ขิงประมาณนี้ทำเยอะนะเพื่อนๆใส่ผักเยอะ ที่เห็นนี่คือผักเยอะมากเลยใส่ผักเยอะ เขาบอกให้ใส่ผักเยอะนะ การผัดขิงอ่ะมันแล้วแต่คนชอบนะบางคนก็ใส่เห็ดหูหนูบางคนก็ใส่นู่นไอ้นั่นไอ้นี่เนาะมันแล้วขึ้นอยู่กับคนชอบทุกคน เห็นจอยไม่ใส่อะไรลงไปเช่นเห็ดเหิดอะไรเงี้ย แสดงว่าผัวจอยไม่กินนะคะ หรือจอยไม่ชอบผัวไม่ชอบอย่างเงี้ยจ้ะก็เลยแบบว่าผัดประมาณนี้คือเขาขอผักเยอะๆแล้วจอยก็จะผัดเผื่อน้องแอนด้วยจ้ะทุกคนนะผัดเผื่อน้องแอนแอนดี้ what did menu
Uh, pork with ginger,
อืม
peppers and onion, chili.
อืมอืมแล้วเขาอะ
Sep illy.
แซ่บไปเลยด้วยฮะแซ่บ อะไรอยู่หลังกล้อง
Right, I'm off. See you later, love.
โอเคแล้ว
Bye, darling.
bye เออมา bye bye มาสวัสดีกันแล้ว bye bye ด้วย
Swandy cat.
อัน bye bye ด้วยนะ
Bye bye.
โอเคไปไป ไปเออ
Bye bye, Candy.
เออแค่นี้แหละไปไปเถอะแค่นี้เด้อเสียงบอก
I need a top up of biscuits.
ก็ช็อกโกแลต
Bye.
in there
No, no, it's fine. Bye.
โอเค bye bye แอนดี้ bye เนี่ยจะผัดเขาชอบกินก็ทำให้เขากินเนาะอืมสามีชอบกินก็นั่นทำให้เขาก็จะทำให้น้องแอนน้องแอนจะเป็นอาทิตย์สุดท้ายที่น้องแอนมาทำงานที่นี่ทุกคนนางบอกเมื่อวานนางมาทานข้าวที่ห่อข้าวมากินที่นี่แหละนะนางไม่ไม่ได้มากินที่ว่าจอยทำนะนางก็ห่อแซนด์วงแซนด์วิชของนางมานางมานั่งกินที่บ้านมันหาแม่นั่นแหละ มาก็บอกว่าอาทิตย์หน้าฉันคงไม่ได้เห็นเธอเออฉันไม่ได้เห็นไม่ได้คงหรอกอาทิตย์หน้าฉันไม่ได้เห็นเธอแล้วนะแม่นะฉันจะย้ายไปทำงานใหม่ของฉันแล้วอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าวันไหนจะได้เจออย่างเงี้ยก็คงอีกนานเลยเพื่อนๆเพราะทำงาน care home เนาะทำงานดูแลคนแก่ก็โอ้ยยุ่งอะเนาะทุกคนแล้วก็อยู่ไกลกันด้วยนั่นแหละจ้ะไม่เข้าจอยเข้าใจลูกอยู่ คนเราอะเพื่อนๆนะภาระหน้าที่ของของแต่ละคนไม่เหมือนกันลูกเรานี่เขาก็มีภาระหน้าที่ของเขายามเขามีครอบครัวเขาก็มีภาระหน้าที่ของเขานะนั่นแหละเขาก็ต้องทำงานทำการเก็บเงินเก็บทองเผื่ออนาคตภายภาคหน้า เราจะมาแบบอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขอบอุ่นมันเป็นไปไม่ได้จ้ะนะชีวิตของแต่ละครอบครัวแต่ละคนไม่เหมือนกันไอการอยู่ด้วยกันร่วมกันมันมีความอบอุ่นอยู่แต่ว่ามันก็ไม่ได้ตลอดเวลาไงทุกคน เพราะว่าลูกเราเราเบ่งออกมาเราคลอดออกมาเขาโตขึ้นมาเขาก็ต้องมีชีวิตของเขาทุกคนเขาก็ต้องมีครอบครัว มีลูกมีผัว เนาะเราจะมาอยู่กับเราตลอดไม่ได้
พอเขาโตขึ้นมาเขาก็แยกย้ายไปอยู่กับครอบครัวเขาอย่างนั้นเราจะเหมือนเรานั่นแหละทุกคนเนาะพ่อแม่เลี้ยงเรามาพอเราโตขึ้นมาเรามีครอบครัว สามีไปอยู่ที่ไหนเราก็ไปอยู่ด้วยอะทุกคน แต่อยู่เมืองไทยเรายังว่ามีโอกาสจะไปหากันตอนไหนก็ได้ไง แต่ถ้าอยู่ต่างแดนก็จะไม่ค่อยเจอกันนะเนาะอย่างจอยกับครอบครัวจอยที่เมืองไทยนั่นแหละทุกคน ส่วนน้องแอนน่ะก็คืออยู่เจอกันตอนไหนก็ได้เพื่อนๆถ้าตรงกับวันหยุดอะเนาะแต่ส่วนใหญ่อะงาน care home อะ มันจะมีโอมีอะไรอย่างเงี้ยแล้ววันหยุดอะมันจะไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่ เพราะว่าวันเสาร์อาทิตย์ก็ต้องทำงานไงน้องแอนน่ะ นั่นแหละจ้ะก็เจอกันตอนไหนก็เจอจ้ะทุกคนเนาะเราก็เข้าใจ ภาระหน้าที่ ของแต่ละคนน่ะเพื่อนๆนะจะเป็นลูกเป็นผัวเป็นเพื่อนเป็นฝูงเราก็ต้องเข้าใจเนาะทุกคนเนาะอย่างนั้นมันก็จะอยู่ด้วยกันไม่ได้จ้ะจอยผัดไปคุยไปจอยก็จะใส่น้ำตาลแล้วก็ผงคนอร์แล้วก็ซีอิ๊วต่างๆอาจจะซีอิ๊วฟ้าเขียวซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยจ้ะทุกคน นะสามีเขาชอบเมนูนี้แต่เขาไม่ชอบใส่เห็ดจ้ะทุกคนจอยก็รู้อยู่จ้ะว่าเห็ดมันมีเอ่อเขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกอะไรนะมันมีประโยชน์มากมายเพื่อนๆแต่เขาไม่กินเนาะเขาไม่กินเราก็อย่าไปใส่จ้ะเพราะว่าเขาอยากจะกินเมนูนี้เราก็ทำตามที่เขากินเขาบอกว่าใส่ผักเยอะๆอย่างเงี้ยจอยก็ใส่เยอะเลยเพื่อนๆเพราะว่าเขาชอบกินแบบนี้เนาะทุกคนเนาะ ทำไปจ้ะเขาสั่งยังไงก็ทำไปแต่นานๆทีพี่แอนดี้เขาจะสั่งอาหารไทยนะส่วนใหญ่เขาจะกินง่ายๆเขาก็จะทำแบบว่า เนื้อตุ๋นนะจ๊ะส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อตุ๋นเนาะเขาก็จะทำเผื่อจอยแต่จอยพยายามจะไม่กินเนื้อสัตว์ใหญ่ทุกคนเพราะว่าไม่ใช่ว่าจะเป็นแบบไอ้นั่นหรอกจอยอะ เริ่มอายุเยอะแล้วเนาะการระบบ เผาผลาญ ระบบย่อยอาหารของเรามันก็ไม่เหมือนเดิมอะจ้ะทุกคน จอยก็เลยไอ้นี่ จอยก็เลยไม่ค่อยจะกินเนื้อสัตว์ใหญ่จ้ะหมูยังกินอยู่จ้ะนะ หมูไก่ปลาอะไรอย่างเงี้ยยังกินอยู่ นะต่อไปก็คงจะค่อยๆลดแต่ละอย่างไปอะแต่หมูนี่คือชอบกินหมูไงทุกคนแต่ว่าเนื้อไม่ค่อยเท่าไหร่เมื่อก่อนนะชอบกินอยู่เนื้อแดดเดียวอะไรเงี้ยแต่ว่าเนาะแก่มาแล้ว น่าจะคุยกันไปเรื่อยๆจ้ะทุกคนทำไปคุยกันไป สามีก็ bye bye ร้อยรอบละอันนี้ก็ยังยืน bye bye อยู่เพราะว่ามันเป็นน้ำแข็งอยู่ไงข้างนอกจ้ะทุกคนเสร็จแล้วจ้ะทุกคนประมาณนี้แหละ
แล้วจ้ะทุกคนอย่างที่บอกว่าสามีชอบทานจ้ะแล้วก็ ทำไว้ให้ลูกสาวด้วยจ้ะทุกคนนะเพราะว่าลูกสาวก็ชอบกินนะน้องแอน ก็ กระทะเนี้ยทำ กินได้ประมาณสองวันนะคะสามีกินแกชอบกินกับเอเฟรนช์ฟรายเพื่อนๆกินกับชิปอะ ข้าวเขาไม่ค่อยกินฝรั่ง แกไม่ค่อยกินข้าวนะพี่แอนดี้อ่ะส่วนใหญ่กินกับมันฝรั่ง เขาชอบ เขาบอกว่ามันแบบ ไอช่วงหน้าหนาวอย่างเงี้ย บางทีมันเจ็บคงเจ็บคอเพื่อนๆนะ มันเจ็บคอ <laughs> หัวล้านมันเจ็บคอ เขาก็เลยแบบว่า ชอบกินพวก ผัดกะเพรา ไก่ผัดขิง หมูผัดขิง เนื้อผัดขิง อะไรแบบนี้มีขิงมีมีสมุนไพรอย่างเงี้ยพี่แอนดี้เขาชอบ ย่าจอยก็ชอบนะสาวแฟนก็ชอบเพื่อนหลายคนนะเพื่อนๆฝรั่งจอยเขาชอบกินนะชอบกินเมนูไก่ผัดขิงกุ้งผัดขิงอะไรก็แล้วแต่เนาะแต่ว่าอย่างเดียวอย่างที่จอยบอกเขาไม่เขาไม่เขาไม่กินไอ้นี่ทุกคนอืมเขาไม่ใส่ให้ใส่เห็ด นะบางบางท่านก็แนะนำอยู่พี่ๆเพื่อนๆป้าป่าน้าอาที่ติดตามจอยอ่ะก็แนะนำอยู่ใส่เห็ดไปด้วยค่ะ จะได้อร่อยใส่เห็ดหูหนูไปฝรั่งเขาไม่กินจ้ะทุกคน อันไหนถ้าว่าเห็นจอยไม่ใส่ลงไปแสดงว่าบ้านจอยไม่กินนะทุกคนนะ เอ่อการทำอาหารใช่ว่า เราใส่ทุกอย่าง อย่างที่เพื่อนๆแนะนำแล้วแล้วเขาจะกินนะเขาไม่กิน คนเรามันก็เลือกกินอ่ะเนาะมนุษย์อ่ะทุกคน อย่างใส่เห็ดอ่ะบ้านจอยเขาไม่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 กินอ่ะเพื่อนๆนานๆถ้าเพื่อนๆจะเห็นจอยใส่เห็ดหูหนูแล้วเนี่ยนานๆทีเนาะแต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ใส่เพื่อนๆจะเห็ด จะเป็นเห็ดหูหนูหรือจะเป็นเห็ดอะไรที่ตามห้างก็ไม่ค่อยใส่เท่าไหร่นะ ส่วนใหญ่ก็จะใส่แค่ เน้นผักเยอะๆอันเพียนที่ชอบใส่ผักเยอะๆใส่พวกผักพริกหวานนะนะพริกหวานปาปริก้าอย่างเงี้ยใส่เยอะๆอ่าหอมอย่างเงี้ยขิงอย่างเงี้ยแต่แต่ว่าขิงเนี่ยมันไม่มีขิงอ่อนไงนะบ้านเรามันจะมีขิงอ่อนเนาะไอเนี่ยมันมีแต่ขิงแก่เพื่อนๆแก่แบบเผ็ดเลยอ่ะอืม ทีนี้ จะไปใส่เยอะเยอะเยอะกว่าไก่กว่าเนื้อกว่าอะไรก็ไม่ได้มันก็จะออกเผ็ดอย่างเดียวเนาะทุกคนเนาะมันก็ไม่ใช่มันก็ใส่ประมาณนี้แหละ นั่นแหละจ้ะเมนูของจอยแต่ละวันก็ประมาณนี้เพราะจอยไม่ได้ไปเที่ยวไหนทุกคนจอยไม่ได้ไปเที่ยวไหนเนาะจอยส่วนใหญ่ก็ทำงาน ทำงานจันทร์ถึงศุกร์หยุดเสาร์อาทิตย์ก็แป๊บแป๊บเพื่อนๆแป๊บแป๊บก็โอ้โหวันจันทร์อีกอะเพราะว่า วันหยุดจอยก็ต้องทำงานบ้านซักผ้ารีดผ้าอย่างเงี้ย น้อยครั้งที่จะออกไปกับพี่แอนดี้ออกไปเดินออกไปอะไรเงี้ยแต่หน้านี้มันไม่อยากจะออกไปเดินจอยจอยจอยกลัวจอยลื่นเพราะว่าตอนนี้จอยยังอยู่ในระหว่างในการ จะเดินเหินช่วงอากาศแบบฝนตกแฉะมีหิมะมีน้ำแข็งเงี้ยจอยกลัวจอยกลัวจอยลื่นเพื่อนๆเพราะว่าจอยมีประสบการณ์ในการลื่นล้มเนาะ แล้วก็เท้าหักอ่ะจอยเลยกลัวอืมจอยจะเดินไปไหนเนี่ยจอยต้องเดินเก่งตัวจอยถึงปวดปวดคอบ่าไหล่ปวดปวดสะโพกปวดเข่าปวดทั้งตัวนะแถบนี่ปวดหมด คือตอนที่จอยเดินออกไปข้างนอกอ่ะแล้วถนนมันลื่นจอยจะเดินเก่งเก่งอ่ะมันเดินไม่แบบว่าไม่ relax เหมือนสมัยก่อนตอนที่ว่าจอยข้อเท้าไม่หักเนาะ จอยก็จะเดินเก่งตัวเดินเก่งเท้าเก่งตัวทีเนี้ย กล้ามเนื้อเรามันไม่ได้เดินแบบ relax เหมือนคนปกติทั่วไปมันก็จะมีการปวดกล้ามเนื้อปวดมากจอยคิดว่าจอยเป็นโรคหัวใจ <laughs> จอยทะจอยจอยไปหาหมอแต่บอกว่า เพื่อนที่ทำงานฝรั่งมันก็บอกว่าเออเธอต้องไปตรวจคลื่นหัวใจวัดคลื่นหัวใจนะบางทีเธออาจจะเป็นโรคหัวใจเพราะว่าจอยบอกว่าปวดปวดเพราะว่ามันตึงตั้งแต่คอ เนาะหลังคอไหปลาร้าระบาดอย่างนี้แล้วแล้วมันก็จะมีความรู้สึกแบบว่า มือมันรู้สึกไม่ปกติอ่ะจับอะไรหรือรู้สึกเหมือนไฟช็อตเงี้ย เออ ทีเนี้ยไปถามเพื่อนนะเพื่อนก็ทำให้จอยกลัวใหญ่เพื่อนฝรั่งอ่ะ เออใช่ฉันคิดว่าอาจจะเป็นเกี่ยวกับโรคหัวใจเธอไปนะไปหาหมอสิหมอบอกเธอไม่เป็นโรคโรคหัวใจอ่ะ เธอเคยผ่านการเกิดอุบัติเหตุข้อเท้าหักมาการเดินของเธอที่เนี้ยช่วงเนี้ยเธอก็จะเดินเก่งตัวเก่งโดยที่แบบว่า ร่างกาย muscle ของเธอมันไม่ได้ relax กล้ามเนื้อของเธอไม่ได้ relax เหมือนก่อนที่ว่าเธอจะข้อเท้าหักทีเนี้ยเธอกลัวแบบจะล้มอีกเธอก็เลยเดินเก่งตัวมันก็เลยแบบเดินเก่งแบบว่าเป็นเดือนเป็นเดือนอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้กล้ามเนื้อเราอะแข็ง แข็งตัวจับตัวกันเป็นก้อนแข็งคล้ายๆแบบทรมานต้องเป็นไปนวด นะทุกคนนะนั่นแหละต้องไปนวดเขาแนะนำบอกว่าไปกายภาพบำบัดไปบุ๊กให้เขานวดให้เออก็จะไปนวดอยู่ทุกคนโอเคยังไงจอยฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้ะขอบคุณค่ะบาย